เกิดอะไรขึ้น แจ๊สเลิกคอนเสิร์ตกระทันหันเดือดด่าลั่นไอ้เหี้ย x ให้เกียรติด้วย เกิดดราม่าสนั่นในงานวันไหลพิษณุโลก ซึ่งจัดขึ้นที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัล พิษณุโลก โดยงานนี้มีนักร้องมากความสามารถอย่าง แจ๊สชวนชื่นมามอบความสนุกให้แฟนๆ แต่ไม่วายดันเกิดประเด็นหลังมีคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวทีใส่แจ๊ส จนเจ้าตัวต้องเลิกคอนเสิร์ตกระทันหัน ถามว่าใครปาน้ำแข็งปาทำไม พร้อมบอกว่า กูให้เกียรติพวกมึงนะ มึงให้เกียรติพวกกูด้วยไอ้สะ X คอ X ไอ้ยี่ X กูไม่รู้ใครนะตรงนี้ ซึ่งยังมีคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวทีอีก จนแจ๊สจึงหยุดทำการแสดงและลงจากเวทีทันที และล่าสุดแจ๊สยังได้โพสต์คลิปงานวันดังกล่าว พร้อมฝากข้อความถึงแฟนๆว่า กูก็ไม่ได้ดีที่สุด แต่กูทำทุกอย่างที่กูมีความสุขที่สุด ทุกวันนี้กูไม่เคยโกงกับชิ้นงานของกูเลย ขอบคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิษณุโลกคืนนี้ครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูเป็นตลกแต่กูไม่ใช่ตัวตลกของใคร